สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับที่กำลัง รับชมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดในเรื่องของสารอาหารนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ มีคำถามถามว่าระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายของเราอย่างไรนะครับ มีความสำคัญกับร่างกายอย่างไรครับ สำหรับระบบย่อยอาหารนะครับ มาดูกันครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับสี่คนเลยพ่อแม่ลูกนะครับกำลังนั่งรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับ รู้ไหมว่าระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อย่างไรนะครับ เนี่ยลูกชายตอบมีหน้าที่อย่างไรหรอครับนี่ พ่ออธิบายให้ฟังนะครับ ระบบย่อยอาหารเนี่ยครับทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานนะครับเข้าไป เป็นสารอาหารขนาดเล็กนะครับจนร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปสู่หลอดเลือดและ ถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีระบบย่อยอาหารนะครับอาหารที่สารอาหารที่เรากินเข้าไปก็จะไม่สามารถถูกนำไปใช้หล่อเลี้ยงร่างกายได้นั่นเองนะครับ อ่ามาทำความรู้จักกับระบบย่อยอาหารให้มากขึ้นครับ ระบบย่อยอาหารประกอบด้วยอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารนะครับ อวัยวะส่วนที่สร้างน้ำดีนะครับและเอนไซม์สำหรับการย่อยอาหารมีดังนี้นะครับมาเริ่มกันเลยครับอ่านี่อวัยวะที่ช่วยในการ ย่อยอาหารนะครับ เริ่มจากหนึ่งคือปากนะครับภายในปากก็จะมีฟันลิ้นและต่อมน้ำลายนะครับ อ่า ต่อมาคือหลอดอาหารครับ หลอดอาหารก็จะเชื่อม ลงไปยังกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารก็มาสู่ลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้เล็ก และสุดท้ายครับทวารหนักนะครับโดยมีตับนะครับมาเป็นส่วนประกอบและตับอ่อนนะครับอ่า อวัยวะแต่ละ อย่างเนี่ย จะมีประโยชน์หรือว่ามีหน้าที่ทำอะไรกับระบบย่อยอาหารนี้บ้างนะครับเราจะมาทำความรู้จักกันต่อไปครับ อ่า การย่อยอาหารนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของอาหารที่มีขนาดเล็กลงนะครับจนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ แบ่งการย่อยอาหารออกเป็นสองประเภทนะครับคือหนึ่ง การย่อยเชิงกลครับการย่อยเชิงกลคืออะไรการย่อยเชิงกลเป็นการย่อยอาหารที่ไม่ใช้เอนไซม์นะครับได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปากนะครับการบีบตัวของ ทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งจะพบในหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กนะครับ การย่อยเชิงกลก็คือการเปลี่ยนขนาด บดเคี้ยวจากขนาดใหญ่ให้กลายเป็น อาหารที่มีขนาดที่เล็กลงนั่นเองนะครับ นั่นคือการย่อยเชิงกลนะครับประเภทที่สองครับ การย่อยเชิงเคมีนะครับการย่อยเชิงเคมีนะครับเป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลายสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนนะครับและไขมันซึ่งพบได้ที่บริเวณปากเนาะ เพราะ พบได้ที่บริเวณปากกระเพาะอาหารนะครับและก็ลำไส้เล็กนะครับเราจะมาดูกันว่า จะมีเอนไซม์อะไรที่ นำมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันบ้างนะครับ อ่า ต่อไปเลยครับ ขั้นตอนการทำงานร่วมกันของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะครับ จะประกอบด้วย อ่า อันดับแรกเลยคือ เมื่อเราเนี่ยรับประทานอาหารเข้าไปในร่างกายนะครับปากจะมีฟันเคี้ยวอาหารลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารนะครับและต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์นะครับ เราเรียกว่าเอนไซม์อะไมเลสนะครับที่ออกมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับบริเวณปากเราจะย่อยคาร์โบไฮเดรตด้วยเอนไซม์อะไมเลสนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปครับ อ่า บริเวณที่สองนะครับ หลอดอาหารนะครับหลอดอาหารจะมีการหดและคลายตัวนะครับเมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยนะครับเข้าสู่หลอดอาหารกล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัวเพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับนี่ก็คือช่วยในการบดไปอีก ทางนึงนะครับเราบดเคี้ยวจากปากแล้วนะครับมีเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วเมื่อผ่านคอหอยเข้ามานะครับเราจะมาเจอหลอดอาหารหลอดอาหารก็จะช่วยหดและคลายตัวนะครับเพื่อที่ให้อาหารของเราเนี่ยเคลื่อนที่ลงสู่กระเพาะอาหารนั่นเองนะครับ ต่อไปเลยครับ จากหลอดอาหารนะครับ เราก็จะมีกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารนะครับหดและคลายตัวเหมือนกันนะครับเพื่อคลุกเคล้าอาหารและจะผลิตเอนไซม์เพปซินนะครับออกมาย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะครับให้มีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็ ส่งต่อสู่ลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ เมื่อหลอดผ่านหลอดอาหารลงมาแล้วนะครับมายังกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารก็จะหดและคลายตัวเหมือนกันนะครับเพื่อคลุกเคล้าอาหารเนาะ แล้วก็ผลิตเอนไซม์เพปซินนะครับออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองนะครับให้มีขนาดเล็กลงแล้วส่งไปยังลำไส้เล็กต่อไปครับ ขั้นตอนที่สี่ครับออกมาจากกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของลำไส้เล็กนะครับรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับนะครับเนี่ยอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตับนะครับรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับเอนไซม์จากตับอ่อนนะครับและเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเองนะครับเพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทนะครับให้มีขนาดเล็กจนเซลล์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กนะครับเข้าสู่กระแสเลือดส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเอตับและตับอ่อนนะครับจะมีส่วนสำคัญในการช่วยย่อยในขั้นตอนที่สี่คืออยู่บริเวณลำไส้เล็กนะครับโดย ตับและตับอ่อนนะครับจะส่งเอนไซม์มานะครับเพื่อที่จะ ย่อยสารอาหารทุกประเภทนะครับให้มีขนาดเล็ก จนเป็นเซลล์สามารถดูดซึมผ่านลำไส้เล็กนะครับแล้วก็นำไป สู่กระแสเลือดนะครับและก็ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้นั่นเองครับ ขั้นตอนที่ห้าครับหลังจากลำไส้เล็กผ่านการดูดซึมมาเรียบร้อยแล้วนะครับระบบย่อยอาหารขั้นตอนที่ห้าคือ ไปที่ลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้ใหญ่ก็จะมีกากอาหารนะครับที่เหลือจากการย่อยและส่วนที่ย่อยไม่ได้นะครับจะถูกส่งจากลำไส้เล็กต่อไปยังลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งทำหน้าที่ดูดน้ำนะครับวิตามินเกลือแร่บางส่วน กลับเข้าสู่ร่างกายนะครับส่วนกากอาหารถูกขับถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนักนั่นเองนะครับ ลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ดูดน้ำวิตามินเกลือแร่ที่เหลือบางส่วนนะครับกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็จะเหลือเป็นกากอาหารเศษอาหารที่เราจะ ส่งไปยังลำไส้ตรงแล้วก็ถูกขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนักนั่นเองนะครับนี่คือขั้นตอนการทำงานร่วมกันของ อวัยวะที่มีส่วน สำคัญในระบบย่อยอาหารนั่นเองนะครับมีห้าขั้นตอนนะครับจากปากนะครับ สู่หลอดอาหารนะครับลงมากระเพาะอาหารไปยังลำไส้เล็กถูกดูดซึมสารอาหารไปใช้ในร่างกายนะครับสุดท้าย ก็เป็นลำไส้ใหญ่นะครับที่จะขับกากอาหาร ถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายเรานั่นเองนะครับ ไปต่อนะครับ อ่า หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในส่วนที่เป็นทางเดินอาหารนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันปากอ่า เรามาดูว่าเขาทำหน้าที่อะไรนะครับทีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารนะครับประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับปากมีอะไรบ้างหนึ่งคือฟันนะครับมีหน้าที่ทำการตัดฉีกบดและเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ต่อไปครับลิ้นนะครับทำหน้าที่คือคลุกเคล้าอาหารช่วยการกลืนและการรับรสชาติของอาหารนั่นเองครับ อ่าส่วนที่สามก็คือต่อมน้ำลายนะครับมีอยู่สามคู่นะครับบริเวณใต้ขากรรไกรนะครับ ใต้ลิ้นและข้างหูนะครับอ่าบริเวณใต้ขากรรไกรใต้ลิ้นและข้างหูนะครับนั่นคือต่อมน้ำลายนั่นเองนะครับมีอยู่สามบริเวณด้วยกันนะครับอยู่ในบริเวณช่องปากของเรานะครับโดยต่อมน้ำลายจะทำหน้าที่สร้างน้ำลายที่เป็น ที่ประกอบด้วย น้ำสารเมือกนะครับและเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยของเราที่เราเรียกว่าน้ำย่อยนะครับ ที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับปากคือผลิตเอนไซม์ อะไมเลสนะครับเพื่อการย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับอ่า เราต้องจำให้ได้นะครับนักเรียนปากมีหน้าที่ผลิตเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยที่เรียกว่าอะไมเลสนะครับใช้ในการย่อยคาร์โบไฮเดรตบริเวณปากนะครับนักเรียนไปต่อนะครับ อวัยวะถัดไปครับคือหลอดอาหารนะครับมีลักษณะเป็นท่อตรงยาวนะครับประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับอยู่บริเวณหลังท่อลมนะครับมีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและคลายตัวได้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะบีบ อาหารนะครับ ลงสู่หลอดอาหารและไปสู่กระเพาะต่อไปนั่นเองนะครับหลอดอาหาร ทำหน้าที่คือลำเลียงและส่งอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหารนะครับโดยกล้ามเนื้อจะบีบตัวทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านไปได้นั่นเองนะครับ มาดูครับการกลืนอาหารขั้นตอนการกลืนอาหารและการลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะนะครับมีอะไรบ้างครับหนึ่งขณะเคี้ยวอาหารนะครับ ฝาปิดกล่องเสียงยกตัวสูงขึ้นนะครับกล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารจะหดตัวนั่นเองครับ สองคือ การกลืนอาหารนะครับฝาปิดกล่องเสียงเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียงนะครับกล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารมีการคลายตัวครับ สามกล้ามเนื้อหลอดอาหารหดตัวและคลายตัวเพื่อช่วยลำเลียงอาหารลงไปยังกระเพาะอาหารครับ เมื่อกี้เราดูตำแหน่งของ เรากลับไปดูตำแหน่งของ หลอดอาหารนะครับเราจะสังเกตได้ว่าหลอดอาหารเนี่ยจะอยู่บริเวณหลังท่อลมนะครับ จะมี หลอดอาหารและก็ท่อลมที่อยู่ในลำคอเราหรือว่าคอหอยของเรานะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราจะกลืนอาหารนะครับเราก็ต้อง มี ฝาปิดท่อลมนะครับอ่า ฝาปิดกล่องเสียงหรือว่าท่อลมของเราเนี่ยนะครับมาปิดไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้อาหารลงไปในท่อลมหรือกล่องเสียงของเรานะครับ ก็จะได้ไหลลงสู่หลอดอาหารได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา หายใจขณะที่กลืนอาหาร ท่อลมก็จะถูกเปิดถูกเปิดออกนะครับและอาหารก็จะสามารถลงสู่ท่อลมได้เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เราเกิดอาการสำลักอาหารได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลากลืนหรือเวลาเคี้ยวอาหาร เราก็ไม่ควรที่จะพูดคุยหรือว่า อ่า อ้าปากในการเคี้ยวอาหารนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ กล่องเสียงหรือว่า ท่อลมของเราเนี่ยเปิดได้นะครับแล้วจะทำให้อาหารของเรา เครื่องเสียงผ่านนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้กล่องเสียงของเราเปิดออกนะครับอาหารจะลงสู่ กล่องเสียงได้นะครับและจะทำให้เราสำลักอาหารได้นั่นเองนะครับ ไปต่อนะครับ อ่า มาต่อครับหลังจากหลอดอาหารนะครับต่อมาส่วนที่สามนะครับเป็นกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็จะอยู่ในช่องท้องนะครับค่อนไปทางซ้ายมือมีกล้ามเนื้อหนาแข็งแรงนะครับและยืดหยุ่นได้ดีนะครับ โดยกระเพาะอาหารประกอบด้วยเซลล์สามชนิดนะครับที่ทำหน้าที่ต่างกันคือหนึ่ง สร้างสารเมือกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยต่างๆย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารนะครับ ก็ต้องสร้างสารเมือกเพื่อเคลือบกระเพาะอาหารนะครับป้องกันน้ำย่อยนะครับทำลาย กระเพาะอาหารด้วยเช่นกันนะครับ สองนะครับสร้างกรด ไฮโดรคลอริกนะครับทำให้กระเพาะอาหารมีสภาพเป็นกรดนะครับ อ่าสามสร้างเอนไซม์เพปซินนะครับหรือว่าน้ำย่อยเนี่ยเพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลงนะครับแล้วส่งไปยังลำไส้เล็กต่อไปนะครับอ่า ในกระเพาะอาหารนะครับสร้างเอนไซม์ เพปซินนะครับเพื่อที่จะย่อยโปรตีนนะครับ อ่าแล้วส่งไปต่อที่ลำไส้เล็กนะครับจำท่านนักเรียนอ่าปากสร้างเอนไซม์อะไรไว้ย่อยอะไรนะครับและกระเพาะอาหารสร้างเอนไซม์อะไรไว้ย่อยสารอาหารชนิดใดนะครับไปต่อนะครับ อ่านอกจากนี้เอนไซม์ ยังมีเอนไซม์เรนินนะครับหรือว่าน้ำย่อยที่เป็นเอนไซม์เรนินเนี่ยนะครับเพื่อใช้ในการย่อยโปรตีนในน้ำนมนั่นเองนะครับไม่เหมือนกันนะครับโปรตีนในนมกับโปรตีนในเนื้อสัตว์ต่างกันนะครับ ก็จะย่อยในส่วนของกระเพาะอาหารเช่นกันนะครับแต่ชื่อของเอนไซม์ก็ต่างกันนะครับถ้าเป็นย่อยโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับเราเรียกเอนไซม์ว่าเอนไซม์เปปซินนะครับแล้วก็ถ้าเป็น โปรตีนที่อยู่ในน้ำนมนะครับเราใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนินนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนที่สี่ครับอวัยวะในลำดับที่สี่ในการระบบย่อยอาหารนะครับคือลำไส้เล็กนั่นเองนะครับเป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหารนะครับมีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ และกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรม้วนขดอยู่ภายในช่องท้องนะครับไม่น่าเชื่อนะครับภายในช่องท้องของเราเนี่ยนะครับมีลำไส้ที่ขดตัวกันอยู่ยาวถึง หกถึงเจ็ด เมตรเลยด้วยกันนะครับนักเรียน เรามาดูว่าลำไส้เล็กเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ ลำไส้เล็กนะครับทำหน้าที่ย่อยสารอาหารและดูดซึมสารอาหารมาจาก มากที่สุดนะครับ ในทางเดินอาหารนะครับโดยจะสร้างเอนไซม์หรือน้ำย่อยมาอีกแล้วครับนักเรียนหลายชนิดครับรวมทั้งรับน้ำดีจากตับนะครับที่สร้างมาแล้วเก็บไว้นะครับในถุงน้ำดีนะครับและเอนไซม์จากตับอ่อนนะครับเพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็ดีนะครับที่ ยังย่อยไม่สมบูรณ์นะครับก็จะถูกลำไส้เล็กสร้างเอนไซม์ขึ้นมาในการย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือ จะถูก สร้างเอนไซม์ขึ้นมาในการย่อยโปรตีนนะครับ หมายความว่าในลำไส้เล็กเนี่ยจะมีกระบวนการย่อยสารอาหารทุกประเภทนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับ แล้วก็ลำไส้เล็กก็จะดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นนะครับไปสู่เม็ดเลือดนะครับก็จะเม็ดเลือดก็จะลำเลียงสารอาหารเหล่านั้นไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเรานั่นเองนะครับนักเรียน อ่า มาถึงอวัยวะลำดับที่ห้านะครับคือลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่เป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็กนะครับมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับกว้างประมาณหกเซนติเมตรนะครับโดยผนังในด้าน ผนังด้านในของลำไส้ใหญ่นะครับจะทำหน้าที่ดูดซึมสารต่างๆนะครับที่ยังเหลืออยู่ในกากอาหารที่ถูกส่งมาจากลำไส้เล็กนั่นเอง คือลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ในการดูดซึมแร่ธาตุนะครับ รวมถึงน้ำที่ยังเหลือจากการดูดซึมจากลำไส้เล็กนะครับกลับไปสู่ร่างกายนะครับแล้วก็จะเหลือเป็นแค่กากอาหารนะครับแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระนั่นเองนะครับ ลำไส้ใหญ่นี่ครับมีหน้าที่ดูดซึมวิตามินน้ำนะครับและเกลือแร่ที่เหลือบางส่วนนะครับจาก อาหารที่มีการย่อยแล้วกลับคืนสู่กระแสเลือดนะครับ กากอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วจะมีลักษณะเหนียวข้นนะครับ หากไม่มีการถ่ายอุจจาระ หลายวันจะแข็งตัวนะครับเนื่องจากลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำออกจากกากอาหารมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นการขับถ่าย ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่รักษาสมดุลในร่างกายของเรานะครับ อ่าสุดท้ายนะครับทวารหนักนะครับอวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นทางเดินอาหารเป็นลำดับสุดท้ายนะครับทวารหนักนะครับมีหน้าที่ในการขับกากอาหารที่สะสมและรวมกันอยู่ในลำไส้ตรงนะครับให้ออกมาจากร่างกายในรูปของอุจจาระนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการอุจจาระหรือว่าการขับถ่ายในชีวิตประจำวันของเราก็ถือว่ามีความจำเป็นอย่างสูงนะครับ ว่าจะช่วยรักษาสมดุลให้กับร่างกายเราด้วยนะครับ อ่าอวัยวะ หน้าที่ของอวัยวะที่ ในส่วนที่ช่วยสร้างน้ำดีและเอนไซม์นะครับสำหรับการย่อยอาหารนะครับเราจะมาพูดถึงตับนะครับแล้วก็ตับอ่อนนะครับ รวมถึงถุงเก็บน้ำดีนะครับ ตับนะครับ มีหน้าที่สร้าง น้ำดีนะครับที่มีสีเขียวเข้มและมีกลิ่นฉุนแล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดีนะครับน้ำดีจะถูกส่ง เข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับเพื่อช่วยย่อยไขมันนะครับโดยท่อส่งน้ำดีของตับนะครับและท่อส่งน้ำดีเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อนเนี่ยจะเปิดบริเวณลำไส้เล็กนะครับส่วนต้นเมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะครับอ่าเมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะครับ ท่อนี้ก็จะถูกเปิดแล้วก็ตับก็จะทำงานในการส่งน้ำดีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมา ย่อยสารอาหารนะครับ ประเภทไขมันนั่นเองนะครับตับอ่อนก็จะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิดนะครับที่ใช้ในการย่อยสารอาหารจากนั้นก็จะถูกไปยังลำไส้เล็กในการย่อยอาหารนั่นเองนะครับ ถุงน้ำดีนะครับมีหน้าที่เก็บน้ำดีครับที่ผลิตจากตับแล้วส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับดังนั้นถุงน้ำดีจึงไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตน้ำดีนะครับแต่จะเป็นตับนะครับ ในการทำหน้าที่ผลิตน้ำดีแล้วก็ส่งไปเก็บไว้ยังถุงน้ำดีนะครับเพื่อที่การรอการย่อยในลำไส้เล็กเมื่อเกิดการย่อยในลำไส้เล็กนะครับท่อ ในส่วนต้นของ ลำไส้เล็กก็จะถูกเปิดออกเพื่อที่ให้ น้ำดีเนี่ยไปช่วยในการย่อยไขมันใน ลำไส้เล็กนั่นเองนะครับอ่าทีนี้มีคำถามคือเอนไซม์คืออะไรนะครับ ไปดูกันครับ เอนไซม์คือ สารอินทรีย์นะครับประเภทโปรตีนที่สร้างขึ้นโดยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับทำหน้าที่เป็นตัวเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเอนไซม์มีความสำคัญต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายของเรานะครับเช่นนะครับเอนไซม์มี เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับเราเรียกว่าน้ำย่อยนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเอนไซม์เข้าไปเจออาหารนะครับมันก็จะเกิด กระบวนการย่อยเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารครับเราจะดูแล อวัยวะของเราอย่างไรครับมาดูกันครับ หนึ่งรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่นะครับ สองนะครับรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆเยอะๆนะครับ สามครับรับประทานอาหารให้เป็นเวลาครับครบทั้งสามมื้อและรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ สี่ครับหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับเพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปนั่นเองนะครับ กินเค็มเกินไปกินเผ็ดเกินไปกินหวานเกินไปนะครับจะทำให้ กระเพาะอาหารของเราทำงานหนักนะครับแล้วก็จะผลิตเอนไซม์ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็จะไป อาจจะ ทำให้กระเพาะอาหารเป็นกรดมากเกินไปนะครับอาจจะทำลายเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารได้นะครับ แนวทางในการดูแลอวัยวะต่อนะครับลำดับที่ห้าคือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรงและทำงานได้เป็นปกติครับ หกคือหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูงนะครับเพราะว่าตับของเราจะทำงานหนักนั่นเองนะครับในการผลิตเอนไซม์ไปช่วย ย่อยไขมันนะครับ เจ็ดคือการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะครับหรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ก็ดีนะครับหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ต่อไปครับแปดคือดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วนะครับหรือสองลิตรต่อวันนะครับ หรือตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนั่นเองนะครับอ่ามาสรุปกันหน่อยนะครับเราฟังกันมาประมาณยี่สิบนาที ในเรื่องของโรคย่อยอาหารนะครับนักเรียนมีคำถามอะไรบ้างไหมครับ ถ้ามีคำถามนะครับฝากไว้ใต้คอมเมนต์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครู จะเข้าไปอ่านและตอบไว้ให้นะครับมาสรุปกันครับ ในระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายเราอย่างไรในถามไว้ที่ ต้นคลิปนะครับ อ่าอย่างแรกเลยคือระบบย่อยอาหารนะครับมีความสำคัญต่อร่างกายของเรานะครับเพราะร่างกายของเราต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับถ้าไม่มีไอ้ถ้าเราไม่มีระบบในการย่อยอาหารนะครับ เราก็จะไม่สามารถร่างกายก็จะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารที่เรารับประทานได้เนี่ยไปหล่อเลี้ยงร่างกายนั่นเองนะครับ โดยดูดซึมที่ไหน อ่าจำได้ไหมครับ จะมีการดูดซึมสารอาหารที่บริเวณลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภทนะครับและมักมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้นะครับดังนั้นเราจึงต้องย่อยอาหารนะครับ ต่างๆเพื่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับจนมีขนาดเล็กเป็นเซลล์นะครับแล้วก็ดูดซึมผ่านลำไส้เล็กนั่นเองนะครับถ้าไม่มีปากในการบดเคี้ยวนะครับถ้าไม่มี ตับในการผลิตเอนไซม์นะครับถ้าไม่มีกระเพาะในการย่อยนะครับ ก็จะไม่สามารถทำให้เล็ก จนเป็นขนาดเซลล์และนำไปใช้ในร่างกายได้เหมือนกันนะครับ เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดแล้วนะครับก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีนั่นเองครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ นั่นคือ สรุป นะครับของ ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้ามีคำถามนะครับ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้า ครูจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับโดยครูนะครับครูปั๊มจิรยุทธ ภูติโสก็จบจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีคำถาม ฝากไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้ เข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาดีๆจากครูกันด้วยนะครับแล้วก็ จะมีคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับให้นักเรียนติดตามนะครับ วันนี้ก็สำหรับย่อยอาหาร จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ